น้ำลด ป๊าด เรือลำนี่แหม คือแล่นเร็วแท้ เกาะน้อยๆ โอ้ วิว
เออ แต่สวยจริงตรงนี้
เนาะ
ทำไมกล้องพี่หนูกับกล้องหนูมันต่างกัน
เป็นยังไง กล้องพี่ไม่สวย
ไม่ ไม่ สวยอยู่
<laughs> แต่พอถ่ายรูปอะมันไม่ชัด
ต้องกดตรงกลางได้ไหม ได้ กดให้มันเป็นโฟกัส เออ ถ้ากดพี่จะถ่ายรูปพี่ต้องโฟกัสแบบนี้ ไอ้ให้มันมีตรงเนี้ย เออ มันสวยมาก เห็นปะ เมื่อไหร่เขาจะลุกกัน หนูอยากถ่ายบ้าง